เพื่อนๆเคยเห็นภาพวาดที่ดูมีชีวิตไหมครับ ถ้าเคย งั้นเรื่องนี้คุณอาจไม่แปลกใจ SCP ศูนย์ แปด ห้า เธออยู่ในกระดาษ มันคืออะไรกัน วันนี้ดูวี่จะเล่าให้ฟังครับ เธอชื่อว่าแคสซี่นะฮะ เธอคือหญิงสาวที่ถูกวาดขึ้นโดยนักวาดมือดี ในหน่วยงานลับ และเขาก็ไม่คิดหรอกครับ ว่าเธอจะมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ วันหนึ่งนะฮะ เธอก็ขยับได้ เธอหันละมองและพูดว่า สวัสดีครับ เธออยู่ในโลกขาวดำ โลกของเส้นสายและจินตนาการ แต่สำหรับเธอมันคือโลกจริง ๆ ที่เธอสัมผัสได้ แต่เธอออกจากกระดาษไม่ได้ เธอไม่สามารถก้าวพ้นขอบของแผ่นวาดนั้น มันคือกรงที่เงียบและนุ่มวัน เธอรู้สึกเหงา แต่ก็ยิ้ม เธอเศร้า แต่ก็พยายามวาดภาพของเธอให้สวยที่สุด แคสซี่นะฮะ สามารถเปลี่ยนแปลงโลกของเธอได้ด้วยจินตนาการ อยากได้บ้านก็วาด อยากได้แมวก็วาด แต่หน่วยงานก็วางกฎไว้ ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ลบเธอ หรือเขียนทับเธอเด็ดขาด เพราะแค่นั้นเธอจะตายทันที ทุกวันนะฮะ แคสซี่จะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ เธอถามว่า ข้างนอกนั้นเป็นยังไงหรือคะ บางคนนะฮะ พยายามหาวิธีจะย้ายเธอไปโลกจริง แต่ก็ล้มเหลวทุกครั้ง เพราะเธอเป็นแค่เส้นดินสอ วันนี้เธอยังอยู่ที่นั่นบนแผ่นกระดาษเก่าๆแผ่นเดิม เฝ้ามองเราและฝันว่าได้ออกไปข้างนอกสักวัน